หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่สิบเสือกึ่งพุทธกาลตอนผาตะเลง ภายในระยะไม่ถึงห้าสิบหลาและท่ามกลางลานโล่งระหว่างหน้าผาที่กระนาบข้างเช่นนั้นเราแลเห็นภาพของเหตุการณ์ที่ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาอย่างถนัดชัดเจนเห็นสีดาพร้อมด้วยมันลิเคอร์ หกจุดห้า ของหล่อนกระเด็นไป สี่ห้าเก้า เห็นร่างอันวาววามเหมือนทาด้วยฟอสฟอรัสของเจ้าเสือร้ายหมุนกลับและกระโจนเข้าใส่อีกครั้งขณะนั้นเองปืนทั้งสามกระบอกของเราก็ระเบิดดังขึ้นเกือบจะเป็นจังหวะเดียวกัน กำลังปะทะของมันทำให้ร่างอันมหึมาของเสือยักษ์ตีลังกากลับไปหนึ่งทอดก่อนที่คนหนึ่งคนใดในพวกเราจะยิงซ้ำมันก็เพ่นหายเข้าไปในระหว่างช่องเขาข้างหลังท่ามกลางเสียงหัวเราะอย่างเยาะเย้ยและขบขันของตาชีปะขาวคนนั้นข้าพเจ้าออกหน้าวิ่งตรงไปยังที่สีดากำลังตะเกียกตะกายลุกขึ้นคุกเข่าอยู่ถามด้วยเสียงกระหืดกระหอบว่าเป็นยังไงบ้างสีดาคุณได้รับบาดเจ็บที่ไหนแขนซ้ายของฉันคุณศักดิ์แขนซ้ายขอไฟฉายฉันหน่อยตะเกิลอยู่ที่คุณสีดากะเหรี่ยงชราตอบเราช่วยกันคลำหาอยู่อึดใจใหญ่ๆร้อยเอกเรืองก็พบมันกระเด็นไปตกอยู่ระหว่างรากไม้ที่ทับมดฝูงนั้นแทะเปลือกเหลือไว้ ห่างจากสีดาออกไปเกือบสิบเก้าข้าพเจ้ารับมาจากเขาเปิดสวิตช์ดูแล้วก็ถอนใจยาวอย่างโล่งอกเมื่อปรากฏว่ามันยังใช้ได้และบาดเจ็บที่สีดาได้รับเป็นแค่เพียงแผลยาว อันเกิดจากกรงเล็บของเสือร้ายฝากไว้ที่ท่อนแขนหน้า ขณะที่หล่อนยกมือขึ้นรับการชาร์จของมันเท่านั้น ทั้งใบหน้าและศีรษะของหล่อนพ้นอันตรายจากเขี้ยวและเล็บของมันไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ข้าพเจ้าเปิดขวดยาราดที่แผลนั้นแล้วก็เอาผ้าพันเสียโดยเร็วเคราะห์ดีที่กระดูกไม่เป็นไรแต่คุณก็คงจะใช้แขนซ้ายไปไม่ได้อีกหลายวันอะไรกันครับสีดาที่ทำให้คุณลงมาที่นี่ร้อยเอกเรืองเอ่ย ฉันอยากจะดูให้แน่ว่าขบวนสุดท้ายของมดยักษ์เหล่านั้นผ่านไปหมดจริงๆหรือเปล่าสีดา ตะเกิ้ลบอกว่าคุณได้ยินเสียงเก้งจึงยืมไฟฉายแกลงมาบอกเราดีกว่าครับว่าคุณรู้ดีว่ามันไม่ใช่ถึงจะได้ยินเสียงจริงคุณก็รู้ว่าไม่มีเก้งหรือสัตว์ที่ไหนจะเหลืออยู่ในบริเวณป่านี้ หลังจากที่ทัพมดเหล่านั้นผ่านไปใหม่ๆอะไรกันแน่สีดาที่ทำให้คุณลงมา ข้าพเจ้าจับตาดูหล่อนเขม็ง ท่ามกลางแสงไฟฉายนั้นหล่อนก้มหน้าเหมือนจะซ่อนหยาดน้ำตาที่ซึมลงมาเกาะอยู่ที่แก้มหยดหนึ่งนิ่งอยู่นานในที่สุดหล่อนก็เอ่ยขึ้นเสียงสั่นๆโดยไม่หันหน้ามาทางเราเลยฉันรู้ว่ามันไม่ใช่เก้งรู้ว่ามันเป็นเสียงเสือตัวนั้นอย่างเดียวกับที่เคยได้ยินที่บ้านงั้นทำไมคุณถึงได้ลงมาทำไมคุณไม่บอกตาเกิ้ลตรงๆหรือปลุกผมเพราะฉันรู้ด้วยว่าท่านมากับมันฉันต้องการพูดกับท่านปลอบโยนท่านชักชวนให้ปล่อยเสือตัวนั้นแล้วกลับไปเสียกับฉันไม่ทันได้คิดหรือเข้าใจว่านอกจากพวกคุณแล้วท่านจะพลอยเกลียดฉันไปด้วยคุณพระช่วยไม่ได้คิดจริงๆสีดากรุณาเล่าต่อไปว่าคุณทูลท่านอย่างไรและท่านรับสั่งอย่างไรก็อย่างที่ได้เล่าให้คุณฟังแล้วฉันพยายามพูดโดยละม่อมหว่านล้อมปลอบโยนเพื่อให้ท่านระลึกถึงความหลัง ฉันยังเชื่อเหลือเกินว่าสติท่านอาจจะวิปลาสไปแต่ถ้าความคิดจิตใจแจ่มใสสักนิดเดียว ระลึกถึงความหลังได้ ท่านจะระลึกถึงความรักระหว่างเราด้วย มันเป็นอย่างเดียวที่ฉันเชื่อว่ามีอำนาจเหนือกว่าอำนาจใดๆเชื่อจริงๆว่าจะทำให้ท่านได้สติกลับคืนมาสู่ฉันได้แต่แทนที่จะฟังหรือตอบว่าอะไรท่านได้แต่หัวเราะแล้วก็สั่งเสือตัวนั้นให้ทำร้ายฉันเพราะเหตุนั้นหรือครับ คุณจึงได้ยิงมัน ค่ะแน่ใจเหลือเกินว่าเข้าวางตา ฉันรู้ว่ามันจะไม่เกิดประโยชน์อันใดแต่ก็จำเป็นต้องยิง ตามคำบอกเล่าของสีดาอีกหลายนัดต่อมาล้วนแต่เข้าที่ฉกรรจ์ทั้งนั้น และเพราะว่าเคยเห็นฝีมือกันมาแล้วเราก็เชื่อหล่อนหวาดเสียวอะไรเช่นนี้คะ สีดาเล่าต่อ ขณะที่มันกระโจนเข้าใส่ฉันตกใจจนบอกไม่ถูกในชีวิตไม่เคยร้องก็ต้องร้องรู้สึกราวกับว่าทีเดียวจากมืออันใหญ่ของมันก็จะทะลุหน้าทะลุหลังเพราะดีที่ยกแขนซ้ายขึ้นป้องหน้าและเบี่ยงหลบเสียทันต่อจากนั้นคุณทราบกันดีแล้วเราสามคนไม่ได้ปรีปากซักถามอะไรหล่อนอีกเลยแม้กระนั้นข้าพเจ้าก็คิดว่าในใจเราคิดตรงกันเสือตัวนั้นแหละท่านชายผู้วิกลจริตของสีดาได้ติดตามเรามาที่นี่ทับมดและความน่าหวาดเสียวสยดสยองที่มันทิ้งไว้ในความทรงจำของเราภายหลังไม่สลักสำคัญอีกต่อไปนอกจากความจริงข้อนั้นเสือตัวนั้นและตาชีปะขาวผู้กำความเคลื่อนไหวของมันไว้มิได้หลบหนีไปไหน หากสะกดรอยตามเราทุกฝีก้าวไปไม่มีใครบอกได้ว่า อะไรทำให้แกและสัตว์ร้ายตัวนั้นรอดพ้นมาได้จากกองทัพบดมฤตยูแต่เมื่อคิดว่าถ้าแกรู้การข้างหน้าได้เหตุไฉนจะไม่สำนึกถึงภัยนั้นล่วงหน้าและหาทางหลบรอดไปอย่างเดียวกันกับที่เราหนีพ้นอันตรายมาแล้วตลอดเวลาสีดายังคงพึมพำต่อไปใบหน้าหล่อนซีดเผือดและโทรมไปด้วยเหงื่อข้าพเจ้าอยากจะว่าถึงจะได้รับความตกอกตกใจจากเสือร้ายตัวนั้นเพียงใด ก็คงไม่เท่ากับความสะเทือนใจที่หล่อนได้รับจากการกระทำของท่านชาย ใครเลยจะคิดว่าจะเป็นไปได้หล่อนพึมพำแต่ฉันรู้คุณศักดิ์ว่านั่นไม่ใช่ท่านชายหากอีกคนหนึ่งซึ่งสติมืดมนจนแลอะไรไม่เห็นจำอะไรไม่ได้ท่านชายของฉันไม่ได้โหดอย่างนี้ ทารุณอย่างนี้ ข้าพเจ้าถอนใจ ถูกทีเดียวสีดาผมเห็นใจคุณเรียกสติและความทรงจำของท่านกลับคืนมาได้เมื่อไหร่ความโหดร้ายทารุณเหล่านั้นก็จะหายไปกลับเป็นท่านชายของคุณขึ้นมาเมื่อนั้น ปัญหาสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราจะทำอย่างไรจะทำอย่างไรสีดาพึมพำฉันยินดีที่จะทำทุกอย่างเสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตของตัวเองเพื่อคำตอบข้อนั้น ฉันฉันเอ่อหล่อนลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหันเซถอยหลังไปก้าวหนึ่งเพราะอาการขัดที่ขาขณะล้มลงกระทบกับก้อนหินแต่ดูหล่อนไม่เอาใจใส่เลยได้แต่เพ่งสายตาไปข้างหน้าและฝ่าความมืดเหมือนเห็นอะไรปรากฏอยู่ในความเวิ้งว้างของกลางคืนที่เต็มไปด้วยความวิเวกวังเวงฉันเพิ่งได้คิดเดี๋ยวนี้เองหล่อนพึมพำต่อไปอะไรกันครับสีดาถ้าท่านชายจะมีอำนาจอยู่เหนือเสือตัวนั้น มันก็มีอำนาจอยู่เหนือสติสัมปชัญญะของท่านเหมือนกันมันเป็นเครื่องมือในการทำลายของท่านเป็นหนทางออกของอารมณ์ร้ายของความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่กว่าใครๆในยามมืดมน คุณเข้าใจหรือยังคะคุณศักดิ์ปราศจากเสือตัวนี้เมื่อไหร่ส่วนชั่วร้ายที่อยู่ในอนุสติของท่านก็จะหมดเมื่อนั้นแต่มันก็คงจะย้อนกลับไปสู่ปัญหาเก่าอีกนั่นเองว่าเราจะทำลายเสือตัวนี้ได้อย่างไรนั่นสิคะที่ทำให้ฉันนึกได้เพราะคำตอบอยู่ที่โน่นผาตะเลงแต่ก้อนซึ่งนิ่งฟังอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ได้ปรีปากแต่ประการใดอดรนทนอยู่ไม่ได้เอ่ยขึ้นเหมือนปารภกับตนเองว่า ฟังไปฟังมาตะเกิ้ลก็ยังไม่รู้อยู่นั่นเองว่า ทำยังไงเราจะฆ่าเสือตัวนั้นตาย นายกับตะเกิ้ลยิงเข้าหัวใจและก้านคอที่เขาพัง ถ้าเป็นช้างเป็นกระทิงหรือเสือธรรมดาป่านนี้ร้อยทั้งร้อยชำแหละงาแล่หนังหรือตัดหัวไปตั้งไว้ตามห้องนานแล้วเมื่อกี้คุณนายเอกก็ยิงมันระหว่างตาถ้าเป็นอย่างตาเกิ้ลเข้าใจก็ทะลุสมองแล้วมันทำยังไงเสือวายร้ายเฮงซวยตัวนั้นไม่ได้แม้แต่จะล้มไม่ได้แม้แต่จะร้องแต่มันจะต้องไปตายที่ผาตะเลงอย่างที่ฉันยิงตัวแรกกับมือเองสีดาบอกทำไมจะต้องไปเลือกตายที่นั่น ลงอยากจะตายแล้วที่ไหนๆก็เหมือนกันตะเกิ้ลว่าฉันยังบอกแกไม่ได้จนกว่าจะถึงผาตะเลงหล่อนหันกลับมามองข้าพเจ้า ทั้งสีหน้าและในตาค่อยมีชีวิตขึ้นขณะที่กล่าวต่อไป ก็ดีไปอย่างหนึ่งที่เหตุการณ์คืนนี้เกิดขึ้น แม้มันจะเกิดกับฉันเองเพราะทำให้แน่ใจว่าเรากับมัน เสือตัวนั้นจะไปถึงผาตะเลงในเวลาพร้อมๆกัน ไม่ต้องเสียเวลานานในการคอยในการคิด ผิดหวังแล้วผิดหวังอีก คุณแน่ใจหรือครับสีดา ว่าเสือตัวนั้น กับท่านชายตามเรามา ข้าพเจ้าถาม ไม่เพียงแต่แน่ใจค่ะ มันเป็นความจริงเพราะท่านชายกับมันมาทางเดียวกันกับเรา เพียงแต่คนละฟากไหล่เขา ฉันจ้องดูแสงสว่างเรืองอยู่นานก่อนที่จะลงไปความรู้ใหม่ที่เราได้รับจากสีดาแม้ว่าจะไม่ช่วยให้ความหวังข้างหน้าแจ่มใสขึ้นเท่าใดนักอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้เบาใจไปอย่างหนึ่งว่าถ้าผาตะเลงจะเป็นแหล่งสุดท้ายในการที่เราจะได้เผชิญกับมันเสือร้ายตัวนั้นกับเราต่างฝ่ายก็ต่างจะไม่ต้องคอยกันนาน ในเมื่อความเคลื่อนไหวทุกอริยบถของเราอยู่ในสายตาของมัน ขณะเดียวกันทุกเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นแก่สีดาก็ยิ่งทำให้เราต้องเพิ่มความระมัดระวังหนักขึ้นตลอดคืนที่เหลืออยู่เราผลัดเวรกันอยู่ยามจนรุ่งสว่างการเดินทางต่อไปทุกฝีก้าวต้องพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าทุกสุมทุมพุ่มไม้ชายเขาโขดหินแม้กระทั่งขอนที่ขวางหน้าดูๆก็ไม่ต่างอะไรกับการติดรอยเสือลำบาก เพียงแต่ว่าจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่ผาตะเลงซึ่งสีดาบอกว่า เรามาได้ครึ่งทางเข้าไปแล้วเท่านั้นตลอดวันเต็มๆเราผ่านภูมิประเทศอันแห้งแล้งเพราะทุกหนทุกแห่งเหลือแต่ซากของป่าเพราะพื้นดินที่ทับมดมฤตยูผ่านไป การพักผ่อน อาจจะทำให้ร้อยเอกเรืองค่อยมีกำลังขึ้นแม้กระนั้นการขาดเนื้อซึ่งเป็นอาหารสำคัญในการเดินป่าและอาการขัดยอกของสีดา ก็ทำให้เรายังไปกันเร็วตามที่ต้องการไม่ได้ ภายหลังที่หยุดพักในหุบเขาที่เงียบสงัดปราศจากเสียงสัตว์และแมลงใดๆปราศจากทั้งต้นไม้ที่จะกำบังน้ำค้างซึ่งลงหนักอีกคืนรุ่งขึ้นเดินทางต่อไปเกือบค่อนวันแยกออกด่านเก่าเมื่อข้ามเขาลูกหนึ่งไปแล้วนั่นเองเราจึงย่างเข้าสู่บริเวณป่าที่ยังเป็นป่าเป็นครั้งแรกเย็นวันนั้นตะเกิ้ลจับตะกวดขนาดใหญ่ได้หนึ่งตัวก่อไฟเผาขูดเอาหนังชั้นนอกที่ไหม้ออกแล้วก็ชำแหละเนื้อข้างในเป็นชิ้นๆทุกคนกินกันอย่างอร็ดอร่อยราวกับเป็นตะกวดตัวแรกที่เคยพบในชีวิตเก้งอีกตัวหนึ่งในวันต่อมาเป็นทั้งอาหารที่ออกรสอย่างจริงจังและเสบียงกลางในการเดินทางของเราต่อไปอีกสามวันสามคืนเต็มๆสีดาพาเราขึ้นเขาลงห้วยและผ่านป่าซึ่งยิ่งลึกก็ยิ่งแปลกออกไป ทั้งลักษณะของสัตว์ต่างๆและประเภทของต้นไม้เราพบกิ้งก่าขนาดใหญ่เกือบเท่าตะกวดตัวที่กินสีสันต่างๆกัน บรรดานกที่มีแต่จำพวกบาง ค้างคาวขนาดใหญ่และกระรอกบินมากขึ้น ทุกๆคืนเสียงสัตว์เลี้ยงขลมถมเทปโดยบอกไม่ถูกว่าเป็นเสียงอะไรอากาศอบอ้าวขึ้นแสงเดือนแสงตะวันก็เปลี่ยนสีไปแม้กระนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแปลกใจจนอดระแวงไม่ได้ก็คือทั้งเสือร้ายตัวนั้นและท่านชายของสีดาไม่ปรากฏวี่แววให้เห็นอีกเลยร้อยเอกเรืองถึงกับอดเอ่ยขึ้นไม่ได้ขณะที่เราพักแรมอยู่ที่เชิงเขาแห่งหนึ่งซึ่งสีดาชี้แจงว่าเป็นช่วงสุดท้ายของการขึ้นไปสู่ผาตะเลง คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับสีดาว่าท่านชายกับเสือตัวนั้นจะไม่มาทางเดียวกับเราก็อาจเป็นได้ค่ะถ้าเราคิดกันว่าครั้งหลังนี้โดนทั้งปืนของพวกคุณและดิฉันอาการหนักเหลือเกินฉะนั้นจึงอาจจะหาทางลัดขึ้นไปให้ถึงที่นั่นก่อนเราผมไม่เข้าใจร้อยเอกเรืองพึมพำอย่าเพิ่งพยายามเข้าใจอะไรสีดาตอบจนกว่าคุณจะได้ขึ้นไปถึงผาตะเลงตาเกิ้ลซึ่งนั่งยองๆอยู่ข้างกองไฟตรงหน้าข้าพเจ้าออกไปชำเลืองดูชายหญิงทั้งสองคนแล้วก็หันมาหาข้าพเจ้าพึมพำเหมือนพูดกับตัวเองว่าลึกลับตลอดเวลาอะไรอะไรก็ผาตะเลงกระดูกคนโบราณขวานมนุษย์ล้านปีป่าช้าของเสือผีนั่นผาตะเลงทั้งนั้น สองสามวันหลังนี่ไม่สังเกตเห็นอะไรแปลกบ้างหรือนายถ้าแกหมายถึงนกถึงต้นไม้กษัตริย์ที่เราพบแล้วก็ฉันเห็นแล้วข้าพเจ้าบอกแต่มันธรรมดาไม่ใช่หรือตาเกิ้ลลักษณะของสัตว์ย่อมขึ้นอยู่กับลักษณะของป่ามันธรรมดาหรือนายที่กิ้งก่าโตเท่าตะกวดปางใหญ่ยังกะร่มกระดาษแล้วแดดก็เป็นสีเงินสีแสงเดือนกลับเป็นสีทองข้าพเจ้ามองไปที่ยอดไม้สูงคอตั้งบ่าซึ่งสว่างจ้าอยู่กลางแสงจันทร์สีของมันเหลืองอร่ามเกือบเป็นสีทองคำธรรมชาติที่หลอมจากเบ้ามองแล้วข้าพเจ้าก็หัวเราะ <laughs> แสงเดือนแสงตะวันย่อมแล้วแต่ท้องฟ้าอากาศ ธรรมชาติเป็นของแปลกในที่บางแห่งและบางคืน ฉันเคยเห็นพระจันทร์แดงเป็นสีเลือดก็มี กะเหรี่ยงชราพยักหน้าแต่ในตาของแกไม่คลายความกังวลเลยขณะที่ตอบว่าบางทีของนาย บางทีจากยายมานานจะทำให้ตาเกิ้ลตาบอดสีบางทีจะเป็นเพราะกินตะกรวดตัวนั้นใจคอจึงฟุ้งซ่านใหญ่แต่มันบอกไม่ถูกนายตาเกิ้ลอดรู้สึกไม่ได้เหมือนเรากำลังเดินออกนอกโลกไปทุกทีแต่แกก็รู้ตาเกิ้ลว่าเราออกจากกาญจนบุรีแผ่นดินติดต่อกันตลอดมาเวลานี้อาจจะอยู่ระหว่างไทยพม่าอย่างมากก็ไม่ไกลไปกว่านั้นอะไรกันคุณศักดิ์สีดาหันมาหาเราข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> ตาเกิ้ลแกเกิดแปลกใจขึ้นมาว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนในเมืองไทยแกเข้าใจว่าเรากำลังอยู่ในโลกอื่นด้วยซ้ำไปสีดาไม่ได้หัวเราะหรือยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความขบขันอย่างที่ข้าพเจ้าคิดหล่อนได้แต่จ้องดูหน้ากะเหรี่ยงชราอย่างจริงจังและอย่างประหลาดใจในที่สุดก็เอ่ยขึ้นว่าแปลกไหมคะคุณศักดิ์ทุกคราวที่ดิฉันมารู้สึกอย่างนั้น ถึงคราวนี้ก็เหมือนกันคืนนี้คุณกับคุณเรืองอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรแต่เอาไว้เมื่อถึงผาตะเลงข้าพเจ้าเองไม่ได้สนใจในวาจาของตาเกิ้ลหรือหล่อนเลยอาจจะเป็นเพราะใจจดจ่อเกินไปกับอันตรายซึ่งคอยระวังตัวอยู่เสมอจากเสือร้ายตัวนั้นและหมกมุ่นครุ่นคิดถึงแต่จุดหมายปลายทางอันคอยอยู่ข้างหน้าจนกระทั่งต่อมาในคืนเดียวกันขณะที่ตื่นขึ้นในตอนดึกนั่นเองอุปทานหรือความหมายที่ตาเกิ้ลและสีดาพิมพ์ไว้ในสัญชาตญาณก็ตามทำให้ได้ยินเหมือนเสียงคึกคึกของพายุใหญ่ รู้สึกสะเทือนนิดๆราวกับเกิดแผ่นดินไหวต่อมาอุกาบาตหรือดวงดาวหนึ่งก็ตามใหญ่ขนาดมะพร้าวหมูสีก็ฉลับแลบขอบฟ้าหายลับไปทางยอดเขาสูงทางทิศที่สีดาชี้ให้เราดูเมื่อตอนเย็นว่าผาตะเลงตั้งอยู่กำลังจับตาและเงี่ยหูฟังอยู่ด้วยความตั้งใจนั่นเองเสียงคึกคึกและอาการไหวสะเทือนก็หายไปได้ยินแต่เสียงเหมือนเสียงคลุยครวญตามลมมาแผ่วๆชั้นแรกข้าพเจ้าก็ไม่เชื่อหูคิดว่าเกิดจากลมพัดต้องใบไม้หรือซอไผ่เหนือไหล่เขาตอนบนจนกระทั่งสักครู่ต่อมาขณะที่ลมตกและเสียงนั้นชัดเจนขึ้นจึงแน่ใจว่าเป็นเสียงขลุ่ยและจำเพลงนั้นได้ว่าเป็นเดี่ยวพญาโศกสะอึกสะอื้นโอดครวญหวนละห้อยแหบโหยสถานสะเทือนไปในราตรีตะเกิ้ลถึงนอนไวผุดลุกขึ้นทันทีสีหน้าของแกเลิกลักเหลียวมาเห็นข้าพเจ้าตื่นอยู่จึงซักด้วยเสียงกระซิบกระซิบว่าเสียงใครกล่อมนิทรามาจากไหนนาย เงียบๆตะเกิลฟังต่อไปแต่เสียงเพลงยังไม่ทันจบท่อนดีข้าพเจ้าก็แลเห็นสีดาผงกศีรษะขึ้นเงี่ยหูฟังขันแล้วก็ลุกขึ้นนั่งพึมพำว่าท่านชายอะไรทำให้คุณแน่ใจเหลือเกินสีดาก็เพราะว่าดิฉันจำได้ว่านั่นท่านเป่า มันเป็นเพลงที่ท่านโปรดเพราะเป็นเพลงรักของเราฟังสิคะคุณศักดิ์ ใครบ้างเป่าได้อย่างนั้นทำนองเองอาจจะละไม้คล้ายคลึงกัน แต่ใครบ้างสามารถทำให้ขลุ่ยพรรณนาความรู้สึกได้อย่างนั้น สะอึกสะอื้นได้อย่างนั้นหล่อนนิ่งฟังอย่างสนใจตลอดเวลาริมฝีปากขมุบขมิบเหมือนจะท่องตามทำนองและจังหวะเพลงนั้นไปเรานิ่งฟังกันอยู่นานโดยไม่มีใครปรีปากพูดไม่มีใครกล้ามองตาใครจนกระทั่งจบลงสีดาก็ถอนใจเฮ้ยน่าสงสารอะไรอย่างนั้นฉันแน่ใจเหลือเกินคุณศักดิ์ว่าสติของท่านยังไม่ขาดหายไปเสียทีเดียวเพลงนั่นบอกดิฉันทุกอย่างไม่ต่างอะไรเลยกับเวลาท่านอารมณ์ดีและอยู่ที่บ้านท่านเป่าเพลงนั้นพร้อมด้วยฉันนอนหนุนอยู่ที่ตักสายตาของท่านที่ก้มลงมองดูระหว่างระบายลมเต็มไปด้วยความรักแน่ใจจริงๆว่าท่านยังนึกออกและจำได้ยังไม่สายเกินไปยังไม่สายเกินไปท่านชายหล่อนกระโดดลุกขึ้นอย่างกระทันหันและออกวิ่งตรงไปทางเนินนั้นแต่ร้อยเอกเรืองซึ่งตื่นอยู่เอื้อมออกไปคว้ามือไว้เสียทันสีดา ปล่อยฉันค่ะคุณเรืองท่านชายอยู่ที่นั่น ครับถึงเสือตัวนั้นก็เหมือนกัน ลืมคืนวันนั้นเสียแล้วหรือครับสีดา ท่านชาย เชื่อคุณเรืองดีกว่าครับสีดาข้าพเจ้าบอกเรายังมีเวลาอยู่เราสงสัยกันมาหลายวันแล้วว่าท่านหายไปไหนแต่เดี๋ยวนี้เราก็รู้กันแล้วว่าอยู่ใกล้กับเราตลอดเวลาบางทีบางทีเมื่อถึงผาตะเลงผาตะเลงค่ะผาตะเลงหล่อนทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าและซบหน้าลงกับฝ่ามือทั้งสองสะอื้นอยู่เงียบๆเราสามคนมองดูตากันขณะนั้นข้าพเจ้าคิดว่า ข้าพเจ้าไม่ผิดแน่ที่เห็นในตาของกะเหรี่ยงชราคลอไปด้วยน้ำตา ผาตะเลงที่เราเห็นจากตีนเขาดูราวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งลอยอยู่ท่ามกลางกลุ่มหมอกที่ไหลรินไปมาไม่ขาดสายประเดี๋ยวหายลับไปหลังทิวสีเทาและม่วงเหมือนกลุ่มควันประเดี๋ยวเงื้อมตังงานออกมาจากความเวิ้งว้างว่างเปล่าสูงละลิบลิ่วยิ่งขึ้นสูงไปลมก็ยิ่งพัดแรงราวกับตัวเราจะปลิวเสียให้ได้แต่เช้าจนเที่ยงดูมันไม่ใกล้เข้าไปในขณะเดียวกันยอดไม้ซึ่งปกคลุมดอยตอนล่างๆก็ดูห่างลงไปทุกทีอย่างไรก็ดีหลังจากเสียเวลาปีนป่ายตอนที่ยากที่สุดและหยุดพักสลับกันไปอีก สี่ห้า ชั่วโมงบ่ายวันนั้นเองสีดาก็พาเราข้ามไหล่เขา ที่ชื้นแฉะและลื่นลงไปสู่หุบลึกและเห็นลำธารสีเงินไหลเชี่ยวคดเคี้ยวไปมาอยู่ข้างล่าง อีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเริ่มสังเกตด้วยความประหลาดใจว่ายิ่งลึกลงไปในหุบนั้นบรรดาต้นไม้ก็ยิ่งแปลกลักษณะของแมลงและสัตว์ที่พบก็ประหลาดกว่าที่ผ่านมาแล้วแม้จะอยู่ในที่สูงและตอนบนปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกหนาทึบลึกลงไปในหุบก็อบอ้าวขึ้นเป็นลำดับจนเหงื่อออกโซมหน้าไปตามๆกันประมาณสี่โมงเย็นเราก็ถึงก้นหุบนั้นและธารสีน้ำเงินซึ่งเชี่ยวกราก ตะเกิ้ลตรงไปคุกเข่าลงบนฝั่งที่เตี้ยทันที ตั้งท่าจะใช้มือวักน้ำกินก็พอดีสีดาแลเห็นเข้าหล่อนร้องบอกแกด้วยเสียงตกใจน้ำนั่นกินไม่ได้กะเหรี่ยงชราได้ยินก็เงยหน้าขึ้นมองดูหล่อนด้วยความประหลาดใจอ้าวเอาไว้ดูสวยๆงามๆเท่านั้นเองหรือคุณนายขืนกินเข้าไปแกจะปวดท้องตายในไม่ถึงชั่วโมงสีดาเตือนร้อยเอกเรืองตรงเข้าไปคุกเข่าข้างตาเกิ้ลเอามือจุ่มลงไปในน้ำแล้วยกขึ้นดมพลางก็เลิกคิ้วอย่างประหลาดใจคล้ายๆกำมะถันกระสานหนูมันเต็มไปด้วยกำมะถันกระสานหนูสีดาบอกทำไมคุณถึงรู้สีดาข้าพเจ้าว่ามาคราวก่อนกะเหรี่ยงลูกหาบของฉันตายไปสองคนตอนกลับฉันตวงใส่ขวดส่งไปให้ทางกรุงเทพแยกธาตุ ก็ปรากฏว่ามีสารหนูปนอยู่กับกำมะถันหลายเปอร์เซ็นต์ ตะเกิ้ลเดินเสื่องกลับมาหาข้าพเจ้านั่งลงกอดเข่าตีหน้าจ่อยพลางก็พึมพำว่าเราหลงเข้าเมืองนางมโนราเสียละกระมังนายอดใจเอาประเดี๋ยวน้ำกินอยู่สายโน้นสีดาว่าหล่อนพาเราย้อนขึ้นไปตอนบนซึ่งแค่พอที่จะกระโดดข้ามได้แหงนหน้าขึ้นมองดูท้องฟ้าซึ่งมืดครึ้มอยู่เบื้องบนแล้วก็บอกว่าเร็วเข้าหน่อยคุณศักดิ์ผาตะเลงอยู่ข้างหน้าเราจะต้องรีบไปให้ถึงถ้ำนั้นก่อนที่มันจะมืดเราสาวเท้าก้าวตามหล่อนไปโดยเร็วตามพื้นซึ่งลื่นไปด้วยตะไคร่น้ำก็อยู่ตามหินก้อนใหญ่น้อยท่ามกลางอากาศที่อบอ้าวและมืดลงทุกขณะต่อมาประมาณสิบนาทีก็ถึงลำธารเล็กอีกสายหนึ่งซึ่งตื้นและใสไหลเอื่อยสีดาก้มลงวักน้ำล้างหน้าและดื่มพวกเราก็ทำตามกำลังที่ทุกคนยังไม่ทันลุกจากที่นั่นเองเสียงก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่งก็กลิ้งลงมาตามเนินผาตรงกันข้ามได้ยินเสียงน้ำแตกกระจายภายในไม่ถึงพริบตาต่อมาหน้าผาด้านนั้นก็เหมือนทลายลงมาทั้งด้านเสียงสะเทือนเลือนลั่นไปหมดราวกับแผ่นดินไหวข้าพเจ้าได้ยินเสียงคลืดเหมือนท้องเรือคลูดกับทรายในท้องน้ำแล้วก็เสียงคลื่นของฟ้าที่คำรามมาแต่ไกลท่ามกลางความโกลาหลโอลหม่านและก้อนหินที่ปลิวว่อนข้าพเจ้าได้ยินเสียงสีดาตะโกนบอกพวกเราว่าเร็วตามฉันมาทางนี้ระวังปืนของทุกคนให้ดี